ติดตามกันต่อหมอความมหาชนนะครับเมื่อกี้ท่านอธิบดีทิ้งท้ายบอกว่าเป็นห่วงคุณยายจริงเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือเนี่ยเงินมันจะไม่ได้ถูกแบ่งสรรปันส่วนอย่างยุติธรรมที่เขาที่ควรจะได้ไหม
ครับ ใช่ครับ เอาตัวอย่างง่ายๆเลยครับเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราคุยกันนะ
ฮะ
ผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้ชมดูรายการแล้วนะครับ พอถึงเบรกนี้คงคิด อ้าว แล้วคุณยายจะไปต่อยังไงนะครับ กรณีเมื่อกี้เนี่ยในที่เกิดเหตุตอนคุณลุงประสบอุบัติเหตุครับ พบเงิน ห้าหมื่น บาทตกในที่เกิดเหตุ ถ้าเงินนั้นเป็นเงินของคุณคุณยาย
อืม
ที่คุณตาเอาไปให้ลูกเลี้ยงกู้ยืม
ครับ
นะครับ ถ้าข้อเท็จจริงได้อย่างนี้ เงินนั้นก็ต้องกลับกลับมาหาคุณยายเพียงแต่ว่าในรายละเอียดต่างๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยท่านรอช่วยอยู่แล้วครับ
ครับ
เอารายละเอียดไปให้ท่านให้ครบ
โอเคครับ
ท่านจะมองว่าส่วนไหนเป็นของคุณยาย หรือส่วนไหนที่ทำมาหากินร่วมกันแม้ไม่มีทะเบียนสมรสส่วนไหนที่ต้องกลับเป็นของคุณยาย
ฮะ ครับ อืม
จะได้ตามสิทธิ์ให้คุณยาย เพียงแต่ว่า
ครับ
คุณยายกลับมานะครับ ขอรายละเอียดให้ครบนะฮะ
อืม
แล้วเราจะได้ดำเนินการเอากฎหมายช่วยเหลือต่อไป แม้ไม่มีทะเบียนสมรสก็ต้องหาทางช่วยกันต่อ
ครับทีนี้มาถึงการตอบข้อกฎหมายที่ท่านผู้ชมนั้น
ครับ
inbox มานะฮะประเด็นนี้สืบเนื่องมาเลยก็คือผู้จัดการมรดกนะฮะเขามีคำถามเพราะว่าเอ่อขอโทษนะฮะคุณพ่อเขาเสียนะฮะเขาบอกว่าหากเราจ้างทนายกระบวนการคือหนึ่งคือทำคำร้องจนถึงคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดกใช่หรือไม่
ครับ
หากผู้ตายมีทรัพย์สินหลายอย่างควรยื่นพร้อมกันหรือควรขยายผลต่อไปคะอยากทราบถึงกระบวนการระยะเวลาและการประหยัดค่าใช้จ่ายครับท่านโกศลครับ
ครับ โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ คิดว่า
ตอบไปครับข้อ
คำถามเป็นข้อๆเลยนะฮะ
<laughs> ได้ได้ครับ
นะครับ หากเราจ้างทนายนะครับกระบวนการคือทำคำร้องจนถึงคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดกใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ ต้องยื่นคำร้องต่อศาลนะครับขอตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ
อืม
แล้วก็ หากผู้ตายมีทรัพย์สินหลายอย่างควรยื่นพร้อมกันหรือควรขยายผลต่อไปคะนะครับ เอ่อ ในกระบวนการยื่นคำร้องขอจัดการทรัพย์สินนั้นเนี่ย
ฮะ
จะต้องมีบัญชีทรัพย์สินในชั้นต้น และมีบัญชีเครือญาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับต้องทำบัญชีทรัพย์สินบัญชีเครือญาติ แล้วก็ต้องทำให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อยื่นศาลให้ศาลท่านพิจารณานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช่ครับต้องทำแล้วก็ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปขยายผลตามที่ถามนะครับทำโดยละเอียดตั้งแต่ต้นเพื่อให้ศาลท่านดูครับ
ครับ
นะส่วนต่อไปถามว่าอยากทราบถึงกระบวนการระยะเวลาและการประหยัดค่าใช้จ่ายอ่าอันนี้ถามรวมเลยนะครับ
ฮะ
กระบวนการก็คือ ท่านต้องเลือกแล้วครับนะครับ ว่าอันนี้ท่านจะทำแบบไหน ถ้าท่านอยากได้รับความสะดวกสบายนะครับ ก็จะมีทนายมารับจ้าง
อืม
ร้องจัดการมรดก
ครับ
ซึ่งอันนั้นทนายจะรับไปทำให้ทุกอย่าง เพราะท่านจ่ายค่าจ้าง
ครับ
ค่าจ้างก็คือค่าที่อำนวยความสะดวก ท่านไม่เสียเวลา
ครับ
นะ แต่ถ้าท่านคิดว่าท่านจะประหยัดค่าใช้จ่ายตามคำถามที่ถามมาในรายการเราจะประหยัดค่าใช้จ่าย
ฮะ
ก็จะมีอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายทั่วประเทศจัดการมรดกให้ฟรีครับ
อืม ครับ
แต่ฟรีตรงนี้เนี่ยท่านต้องมาเดินกับเรานะครับเช่น
อืม
ท่านต้องเอาทะเบียนบ้านเอาบัญชีเครือญาติมานั่งสอบถามเราจะอยู่เคียงข้างท่านทำให้ท่านแต่เราจะต้องมาร่วมมือจับมือกันทำงาน
ครับ
นะครับเช่นเราขอทะเบียนบ้านท่านก็ต้องหาให้เอามาให้เรา
ฮะ
นะครับเพราะว่าเอกสารต่างๆเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับเงินฝากอะไรเงี้ยครับก็ขอให้ท่านรวบรวมมาและอัยการก็จะรวบรวมทำให้ท่านนะกรณีอย่างเงี้ยครับฟรีแต่บางบางท่านก็อาจจะมองว่าไม่สะดวกเหมือนไปจ้าง
ครับ อืม อาจจะวุ่นวายเพราะต้องเตรียมเอกสารเยอะถูกไหมฮะครับ
อ่าอาจจะเสีย เสียเวลาถูกครับแต่ว่าเมื่อท่านจะประหยัดค่าใช้จ่ายท่านก็มาหาเราครับเรามีบริการฟรีเพียงแต่มาร่วมมือกันในรายละเอียดนะครับแล้วก็มาสอบถามนะครับว่ามีทรัพย์มรดกรายการอะไรบ้างให้ครบถ้วนมีญาติกี่คน
อืม ครับ
นะครับเขาก็จะมีกระบวนการซักถามแล้วก็จะยื่นให้ท่านซึ่งกระบวนการร้องจัดการมรดกทั่วไปนั้นไม่ได้ใช้เวลายาวนะครับสั้นครับถ้าไม่มีข้อพิพาท
อืม ครับ
แต่ถ้ามีข้อพิพาทคือทายาทบอกว่าไม่ได้ไม่ยอม
เออ
โต้เถียงกันนะบางรายบอกมีพินัยกรรมอันนี้บอกว่าไม่ใช่ปลอมอาจจะต้องสู้คดีไปถึงกระบวนการตรวจพิสูจน์ลายเซ็นว่าจริงหรือปลอม
ฮะ ครับ
หรือมีพินัยกรรมหลายฉบับจะต้องมาตรวจกันว่าฉบับไหนฉบับสุดท้าย
อื้อฮือ
ที่จะมีผลตามกฎหมายและสุดท้ายที่ว่าเนี่ยของจริงหรือของปลอมมันจะมีข้อพิพาทต่างๆนะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้นะครับอัยการพร้อมที่จะให้ความรู้ให้คำแนะนำ
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับถ้าท่านสงสัยเนี่ยนะจะมีสายด่วนอัยการหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดครับเหมือนกับเนี่ยครับในรายการเรานะครับถ้าไม่รีบร้อนท่านถามเข้ามาครับนะเจ้าหน้าที่จะปริ้นมาให้เราช่วยกันตอบในรายการหมอความมหาชนนะครับถ้ารีบร้อนท่านก็โทรสายด่วนหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเขาก็จะมีทนายอาสาหน่วยงานที่อัยการดูแล
ครับ ฮะ ฮะ
นะครับช่วยกันตอบคำถามอยู่
คือคือกฎหมายมรดกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวรวมคำถามมาชุดใหญ่แล้วเดี๋ยวให้ท่านโกศลวัฒน์เนี่ยตอบทีเดียวเลย
นะครับ ครับ
นะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้น
ครับ
เบื้องต้นน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงเขาก็ขอถามมาบอกว่าผมเนี่ยขายดาวรถยนต์ไปแล้ว
ครับ
คนที่ซื้อไปไม่ผ่อนต่อครับท่านโกศลวัฒน์ในสัญญาซื้อเนี่ยเป็นชื่อผม แล้วผมถูกฟ้องบังคับคดียึดบ้านที่ดินหมด
ฮะ
แล้วผมจะไปแจ้งความฟ้องร้องคนซื้อรถของผมได้ไหมครับ
ครับ
เชิญเลยครับตอบคำถามโอ้โห
แหม อันนี้นี่ครับท่านผู้ชมครับทางรายการปริ้นออกมานะครับจากที่ท่านผู้ชมถามเข้ามาในในรายการนะครับนะก็ต้องขอตอบเป็นข้อๆเลยนะครับว่า
อันนี้ใกล้ตัวมากเลยท่านโกศลวัฒน์ ฮะ อืม ครับ
ถ้าขายดาวรถยนต์แล้วคนซื้อไม่ผ่อนต่อในสัญญาซื้อเป็นชื่อผมและผมถูกฟ้องบังคับคดีนะครับคำตอบแรกคือถ้าท่านขายดาวรถท่านต้องเปลี่ยนสัญญานะครับ
อืม
อย่าขายกันเอง นะครับในรายการเราเคยเคยมีแล้วจำได้ไหมครับแม้แต่เอารถไปจำนำ
ฮะ ใช่ครับ
ก็ถูกโกงถูกเบี้ยวรถหายอีก
ถูกโกง ครับ
ไม่ได้คืนอีก
อืม
ต้องสุดท้ายต้องแจ้งความนะ
ฮะ
ทางรายการช่วยประสานงานไปติดตามให้นะครับนะทีนี้ถ้าคิดว่าเราผ่อนรถไม่ไหวจะขายดาว
ใช่ครับ
ท่านต้องไปที่ไฟแนนซ์ครับ
อืม
ไปไฟแนนซ์เลยขายดาวเท่าไหร่ตกลงกันจบแล้วก็เปลี่ยนสัญญาครับ
ฮะ
จากผมเป็นคนกู้ นะครับผมขายให้คุณฟลุก
ฮะ
ก็เปลี่ยนสัญญาเป็นคุณฟลุกเป็นคนกู้ไฟแนนซ์ต่อเพราะนั้น
เป็นชื่อผม อาครับ
ถ้าผมหมดสัญญาหมดภาระแล้วเพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อลูกหนี้เป็นคุณฟลุกแล้วเท่ากับว่าไฟแนนซ์ก็คงไม่ทำอะไรผมแล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าคนกู้ต่อไปที่ขายดาวไปผ่อนต่อคือคุณฟลุก
ฮะ
คุณฟลุกก็เซ็นสัญญากับไฟแนนซ์คุณฟลุกก็ต้องผ่อนต่อ
เออ
ถ้าคุณฟลุกไม่ผ่อนไฟแนนซ์ก็ต้องฟ้องคุณฟลุก
ครับ
นะแต่อันนี้ปรากฏว่าขายดาวปุ๊บไม่เปลี่ยนชื่อ
โอ้
พอไม่เปลี่ยนชื่อไฟแนนซ์ฟ้องใครล่ะครับก็ต้องฟ้องคุณ
ก็ต้อง ชื่อ ชื่อเก่า
คุณเป็นคนคุณเป็นคู่สัญญาเพราะนั้นเจตนารมณ์เรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะครับในกระบวนการสัญญาทางแพ่งในกระบวนการเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ที่ต้องผ่อนกันนะครับ
ชื่อเจ้าของ ฮะ อืม ฮะ
ต้องถือลูกหนี้ตามสัญญาเป็นหลัก
ครับ
เพราะนั้นขายดาวท่านต้องเปลี่ยนชื่อทีนี้
แล้วแล้วช่วยเหลือยังไงได้
พอขายดาวแล้วเขาไม่ผ่อน
เออ
นะไฟแนนซ์ก็ฟ้องท่าน
ๆ ครับ
พอฟ้องปุ๊บมันมีเรื่องผิดนัดเรื่องค่าติดตามเรื่อง
ค่าทวงถาม
เงินดอกเบี้ยผิดนัดโอ้โหบวกขึ้นมาอีกนะครับคราวนี้มากมายสุดท้ายเห็นไหมครับรายนี้บอกแล้วผมถูกฟ้องบังคับคดียึดบ้านและที่ดินหมด
ฮะ ครับ เรื่องใหญ่เลย
โอ้ยน่าเห็นใจครับ
ฮะ
หมดเลยผมจะแจ้งความฟ้องร้องคนซื้อรถผมไปได้ไหมครับ คำตอบแรกนะครับ
อืม
แจ้งความทาง อาญาผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงไม่รับแจ้ง
อ๋อ ไม่รับ ไม่รับเลยเหรอครับ?
อันนี้เป็นเรื่องแพ่งไงครับ
อ๋อ ต้องไปแพ่งล้วนๆ
เป็นเรื่องทางแพ่งนะไม่ได้เขา
โอ้โฮ
ไม่ได้มีข้อเท็จจริงว่าเขาหลอกลวงหรืออะไร
เออ
นะว่าคุณขายดาวให้เขาแล้วเขาไม่ผ่อนแต่สัญญายังเป็นชื่อคุณน่ะ
ครับ ครับ
ไฟแนนซ์ก็บอกว่าคุณขายดาวกันคุณไม่มาบอกไฟแนนซ์คุณขายกันเองไฟแนนซ์จะมารับรู้ได้ไง
เออ ไฟแนนซ์ก็ไม่รู้
ไฟแนนซ์ก็ต้องจัดการกับคุณเป็นคนที่ขายดาวแล้วคุณไม่มาเปลี่ยนสัญญากับไฟแนนซ์
ครับ
สาระสำคัญคือต้องเปลี่ยนสัญญากับไฟแนนซ์คุณไม่ได้ทำ
อืม อืม
ไฟแนนซ์ก็ตามคุณ ทีนี้พอตามไปแล้วใช่ไหมครับเจ้าคนที่ถูกบังคับคดียึดบ้านที่ดินเนี่ยครับท่านก็สามารถที่จะไปติดตามเอารถคืน
อืม
นะเพราะท่านถูกฟ้องชำระหนี้แล้ว
ฮะ
ส่วนรถนี่จริงๆไฟยังเป็นกรรมสิทธิ์ของไฟแนนซ์อยู่นะครับเพราะมันยังไม่มีการเซ็นโอนเซ็นอะไร
เออ คือคือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเขาเอารถคืนมาเนี่ย สุดท้ายเขาก็ต้องผ่อนต่อ เพราะสัญญายังเป็นของไฟแนนซ์อยู่ แล้วเขาก็ต้องติดสัญญาอยู่ถูกไหมครับ?
ใช่ครับทีนี้ปัญหาอีกก็คือว่าตอนท่านขายดาวรถยนต์เนี่ย
โอ้ อืม
ท่านทำสัญญากับคนที่ซื้อดาวรถท่านไว้หรือเปล่า
อืม
หรือว่าจ่ายเงินสดแล้วไม่มีสัญญาต่อกันอันนี้
ครับ
อันนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลผมมานะครับซึ่งตรงนี้ถ้า มีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงนะครับท่านผู้ถามได้โปรดโทรเข้าไปหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะครับสายด่วนแล้วก็เล่ารายละเอียดตรงนี้นะครับเขาจะมีคำตอบนะเนื่องจากว่าคำถามที่ให้ข้อมูลเรามีมีแค่นี้นะครับเราก็คงตอบได้ตามข้อมูลที่ให้เรา
ครับ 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 ครับ
ถ้ามียาวกว่านี้เรายินดีจะ ตอบให้ชัดเจนนะครับมากกว่านี้ครับ
ครับ อ่ะ สองนาทีสุดท้ายครับ เน้นย้ำนิดนึงครับ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยทางกฎหมายนะครับ สามารถ inbox มาที่รายการหมอความมหาชนใน Facebook ได้ หรือแม้กระทั่งไปติดต่อสายด่วนอัยการได้เลย
ครับ ใช่ครับแล้วเราก็จะมาตอบอย่างนี้ครับเราจะปริ้นออกมาแล้วมาดูแล้วมาตอบกันนะครับ
นะ ครับ คือตอนนี้ คน inbox มาเยอะมาก เราก็จะพยายามทยอยตอบข้อกฎหมายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อหวังที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่ดูรายการของเราหมอความมหาชนนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับท่านโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงนะครับอธิบดีอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับเวลาของรายการของเราเนี่ย on air ทุกวันอาทิตย์นะฮะ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้ผมและท่านโกศลวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ